อ่ะ อัพเลย โว้
Now that's a lot of damage!
หายไปไหน โอ้ ราดราดเล่นมันราด Kayle reroll ดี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  คอมดีครับ approve
I will grant you purpose.
ได้อะไรมา อ๋อ Component Anvil โอ้ ราดไหมตานี้ราดแล้วกัน ราด Kayle reroll เห็นภาพ ไป let's go อูเดียโห ตานี้แม่งราดมาแน่ๆราดสุดสาย Protector Protector Disable your shop for the next โอ้โห ไม่ไหว Learn from the best อ่า Burn all enemy for all เอ้ยไม่แต่ว่าไม่ต้องเอาซันไฟละ Magic Spell Magic Specialist อุ้ย โอเค สวย Final Form จริงๆ ถอด ถอดมาใช้ใหม่ได้ อันนี้มาฟาร์มตังกัน Kayle reroll คำถามที่ดีกว่านั้นคือ ควรจะเอา duelist เท่าไหร่ดี Base additional power based on your tactician level ที เอส คุณซู Quicksilver ได้ละเคนเน่นเหรอ แล้วก็เฟกเอาแล้วกัน สองบาทขอบคุณครับ โอ้ยตาหลิว
Blessed are those who need my Guidance.
Quicksilver แต่ว่า Kayle ไม่จำเป็นต้องมีจอเกาะก็ได้ มีจอเกาะในตัวอยู่แล้ว โอเค โอเค โอ้สองบาท ขอบคุณครับ จาวานเป็นไรวะ มันเรียกว่าอะไรจาวาน ไม่ ดาเลียสใช่ไหมนั่นมันดาเลียสนี่หว่า ควรจะเป็นรูเรียสุดสายเลยไหม แต่วันนี้แต่หน้ามันจะบางมากเลย มีโกะ โอเค
I choose this fight.
อืม โอเค พอรับได้อยู่ คอยคลิปอะไรนี่ คิปเปอร์ นี่ด้วย ผมได้สามพัน อาร์ พี มาเอาไปใช้ยังไง ลองออกแล้วเข้าใหม่ไหมเพราะว่าถ้าได้สามพัน อาร์ พี มาแล้วมันไม่น่าจะ ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรแล้วนะ เพราะว่าตอนผมได้ได้มาผมก็เอาไปใช้เลย อุ้ย mentor สองคนนี่หว่าลืม ชิบหายละ โอบุโกะ Attack Damage and Ability Power อูเดียดีกว่า ก็ลองเข้าเข้าแล้วออกแล้วเข้าใหม่ น่าจะเป็นปัญหาที่เซิร์ฟเวอร์แหละ รอฟรีโลหรือโลเลยดีวะ โอ้ย อุ้ย นี่ของเคลเหรอ เมื่อกี้กี่โกวะ โอ้โห อ้าว หยิบผิดอีก โอ้โห หยาบ โอ้ยนิดนึงแล้วกัน ขาดหนึ่ง เคเซนเต้ Unstoppable หมายถึง passive ที่มันตายเกิดอ่ะ เดี๋ยวต้องลองดูอะยังไม่ยังไม่เคยลองเล่นดูเหมือนกัน Yeah สวย เอาไปเลย Protector ใส่ไปก่อน ได้ โอ้ตัง โอ้ย ลอดช่อง เออดีผมผมชอบ tooltip อันนี้นะ เพราะว่ามันบอกด้วยว่าต้องได้ attack กี่ครั้งถึงจะได้ตังค์มา ได้ตังค์เก้าโกเลยเหรอ
Your blade is nice.
โอเค ครบ ปัญหาคือ ของแท้งแม่ง <laughs> โคตรระยำ อ๋อ สุ่มจาก power up เหรอ มัน มันทำอะไรได้อะแต่แป๊บนึงนะ ขอ search แป๊บ Unstoppable อุ้ย จริงๆนะเอา malicious monetization มา Double Shadow Realm Strike Rod Champion Gain โอ้ย เอา ไม่รู้ว่าคืออะไรทำอะไรไปบ้างแต่เอา Unstoppable Unstoppable Gain Health อ๋อ บวกเลือดกับ ซี ซี กัน ซี ซี โอเค ผมอ่านแล้ว เออ ดูมันจริงๆ ไม่น่าจะอัพเวลไปเลยเมื่อกี้ ไม่เป็นไร เคลมันต้องอัพไปถึงเวลไหนเวลเก้า โอเค เคลัมเต้มันหัวตามเลือดใช่ไหม อันนี้ไม่รู้เหมือนกันนะ ยังไม่เคยลองเล่นเหมือนกัน เดี๋ยวได้เล่นแล้วตาเนี้ย เดี๋ยวผมลองลองเล่นให้ดู ตังขอบคุณครับ หืมเกือบแพ้ สามสิบสามไม่อยากถอดเลยอ่ะ มันดู value สูงมากเลยอ่ะเป็น golden age อ่ะ แต่ late game มันต้องถอดอ่ะ ไม่งั้น มันเหมือนดาวไป power up power up หนึ่งอ่ะ ขอเลือดแล้วกัน รัดสี่พันเออ ไม่ได้แย่นะ นี่มาละ passive gain durability มันมันไม่ได้แรงตามเลือดนะฮะ แต่ว่าคือเวลาได้คิวจากการตายเกิดมัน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 สเกลตามเลือดเฉยๆหายไปไวมากเลย โอ้ย เดี๋ยวแทงอีก สามตาขึ้นเวลเก้า แต่โพลิชี่ดีกว่าปะ ไม่หรอไม่อะ ซาย่ารีโล หรือคงคันพังราดไปที่ไอ้นี่ดีอะ ราดไปที่สติ ขอบคุณครับ เฮ้ยเว็บเว็บบอลก็ได้เหรอ ดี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 ไอเทมนี้ดีจัดเลยเอ้ย power up นี้ดีจัดเลย แถมมึงโดน augment แบบนี้ แล้วก็ตาหน้าเอาอินเปลี่ยน ผมว่า Augment Hero เซตนี้มันทำทำมาน่าสนใจนะ อ่ะ อัพเลย อ่ะ มาละ เปลี่ยน เปลี่ยน Attack Banner มันทำอะไรได้นะ เวลเก้า Every Attack Launch Wave อ๋อ โอเคแปดสิบ
What do you fight for? Your skill against mine.
Jungle Not ลาคารสายารีโร โว้ หายไปไหน โอ้โห ไม่ทันดีซิน อืม damage ราดแม่งแรง โอเค Convert Get by all out lose หกเปอร์เซ็นต์ every second แต่ว่าต้องมีดูดเลือดให้มัน ถ้าสมมติจะให้มันแบก แต่เป็นแท้งเฉยๆก็ได้ โอ้โหเมคเรียกอะไรไมตี้เมก โอ้ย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 เจ็บ สวยสวย เก่ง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 ชอบชอบชอบ เดี๋ยวค่อยถอดตาหน้าแล้วกัน เอาวารัสมาก่อน สวย top สี่ วารัส ขอบคุณครับ มันดูไม่กล้าถอดเลย อันนี้อะไร เวท เอ ดี เอ พี ไททันเหรอ ไททันเคทันเต้ อ๋อฮิวฮิวเด้งเยอะเหมือนกันนะเมื่อกี้ อันนี้ขาดอะไรลีซิน gain twenty mana lifeline gain shield twenty percent max health อันนี้ เออ ปานี้น่าจะโอเคละ ถึกละ โว้ แรงได้ใจ เวลเก้าเติมอะไร Heavyweight มันสามารถเตกอะไรได้บ้างอะ ลูชดอ อืมพอลิจี้เหรอ พอลิจี้ได้ แต่ได้ตัวหน้ามากกว่า ป๊อปปี้ สวย เฮ้ย ไม่ต้องใส่ละ ถ้าเอาเอารีซินมาได้ ยิบ perfect เอาไป มันต้องคิวด้วยเหรอ แบบคิวอะ น่าจะ work อยู่แหละ ถ้าสมมติใส่ของ แต่มันอันนี้ก็ของตีนะ คืออีกชิ้นก็คือถ้าถอด ถอด Protector Vow มาใส่ Bloodthirst มันจะดีกว่าหรือเปล่า โหแรงมากเขียวแรงมาก โอ้ ไม่ต้องบอกว่า damage ดาดแรงมาก อัพเลยอีกแล้ว แล้วเนี่ย เป็นอะไรไม่รู้ emblem Heavyweight มันชอบเด้งออกมา ต้องเอาใส่ ใส่ไปตลอดเลย จริงๆควรเอาลีซินไปชน ไปชไปชนโยนี่ดีกว่าไหม ชิบหายละ ชิบเป่งละ หมอไฟสาม อุ้ยหมื่นสามเลยเหรอ ชี้เหรอ ลองเปลี่ยนเป็นเกจเต้ดู นี่ไง Unstoppable ไหนลองดูสิ
Charmed, I'm sure.
I can do this.
เออ โอเค อืม Unstoppable คิดดูดิ no gain attack speed and ability power double after เกณฑ์เท่าไหร่ ลองอันนี้ดิ
I can do this.
Your skill against mine.
ไปชนโยนี่เฉย โอ้ เกือบ จี จี โอ้ดาดดาดเล่นมันดาด Kayle reroll ดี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  คอมดีครับ approve